สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวยุดีชัยลี รหัส 042 สาขาการจัดการ วิทยาลัยชุมชนปัตตานีค่ะ
ดิฉันนางสาวอริสราสะอิ รหัส 059 สาขาการจัดการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี
ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งของจังหวัดปัตตานีนะคะ นั่นก็คือสกายวอล์กปัตตานีค่ะ
ค่ะ เราก็ตามไปดูสกายวอล์กกันเลยนะคะ
สกายวอล์กปัตตานี ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดปัตตานี ภายในพื้นที่สวนสมเด็จ สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ หรือสวนแม่สวนลูก สถานที่พักผ่อนหย่อนใจและออกกำลังกายของชาวปัตตานี โดยบริเวณทางเข้าสวนได้จัดทำเป็นเส้นทาง เดินลอยฟ้าเหนือป่าชายเลนที่มีความสูง 12 เมตร ประมาณตึก 5 ชั้น สกายวอล์กแห่งนี้สามารถชมวิวทิวทัศน์แบบพาโนรามา ชมเมืองปัตตานี วิถีชีวิตชาวประมง รวมถึงชมความงามของพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกอีกด้วย สะพานแห่งนี้มีความยาว 400 เมตร ทอดยาวเหนือป่าชายเลน ลักษณะเป็นสะพาน โครงสร้างเหล็ก พื้นทางเดินเป็นเหล็กตาข่ายที่รองรับน้ำหนักได้มาก มีบันได ขึ้นลง 2 จุด มีจุดพัก 5 จุดในเส้นทาง เมื่อขึ้นไปเดินบนสกายวอล์กจะสัมผัส กับวิวทิวทัศน์ของผืนป่าชายเลน บริเวณสวนแม่สวนลูก และวิวทิวทัศน์ของท้องทะเลอ่าวปัตตานี และแหลมตาชี ทางฝั่งตะวันตก ส่วนเมื่อมองไปทางฝั่งตะวันออกจะเห็นวิว ทิวทัศน์ของ เขาทรายขาวหรือเขาลังเกียบ บรรยากาศบนสะพานลมพัดเย็นสบาย วิวที่มองเห็นจากพื้นตาข่ายเพิ่มความตื่นเต้นให้นักท่องเที่ยว สำหรับคนที่กลัวความสูงอาจจะมีขาสั่นนิดหน่อย เพราะ พื้นข้างล่างเป็นตาข่ายเหล็กมองเห็นวิวผ่านช่องเล็กๆแนะนำว่าถ้าใครจะมาเดินเล่น มาในช่วงเช้าหรือไม่ก็ เป็นช่วงบ่ายแก่ๆถึงเย็นเพราะแดดจะไม่ร้อนมาก นอกจากนี้ ในเส้นทางสกายวอล์กยังมี เส้นทางเดินเชื่อมกับเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลนเบื้องล่างระยะทางประมาณ1 กิโลเมตรกว่าๆซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถ เดินชมวิวทิวทัศน์ ในมุมสูงเชื่อมโยงกับ การเดินศึกษาธรรมชาติที่ผืนป่าชายเลนในเบื้องล่าง จากสกายวอล์กสามารถมองเห็นหอคอยสีแดง ชมวิวของป่าชายเลนตั้งโดดเด่นอยู่แต่ไกล ได้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามสบายตา แถม ความตื่นเต้นมานิดหน่อย ใครมาเที่ยวปัตตานีต้องไม่พลาดมาเดินเล่นสกายวอล์กอีกแห่งแลนด์มาร์คที่น่าสนใจของปัตตานี ที่ได้มองเห็นวิวที่แปลกตาไม่เหมือนที่แห่งใด